ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ทรมานไหมคะช่วงที่เป็นมากี่ปีคะ
ทรมานมาก เป็นมาตั้งแต่ปี 43
โอ้โหเป็นมานานมากๆเลยเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่
ตัดสินใจทาน KO อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แม่รู้เลย3แคปซูล 3แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา KO ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
ผมวูบลงไปเลยเด็ก เข้าห้องน้ำวูบไปไม่รู้ตัวเลย
อืม
แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้กินยา
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหลังจากที่เจอ KO เนาะ
กินเคโอครับ
ค่ะ
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลย
อืม
บ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้3 ครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
หลังจากที่เราทานไปแล้ว10 เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน KO แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หาย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
เลย ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10 คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
เต็ม 10
ค่ะ
929มันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้งเนาะ
ค่ะ ก่อนเป็นนี่คือแบบว่าเซเลยอีกข้างหนึ่งตอนนี้เดิน
เซเลยมันไปเลยน่ะ
เดินได้สบายแล้ว
ปลอเลย
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
ใช่ไหมคะค่ะค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ หูหายไปเลยใช่ไหมคะแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่
ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
ประมาณกี่เม็ดคะ 1 แผงนี่คือประมาณ10 เม็ดนะคะ
หัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ทรมานไหมคะช่วงที่เป็นมากี่ปีคะ
ทรมานมาก เป็นมาตั้งแต่ปี 43
โอ้โหเป็นมานานมากๆเลยเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่
ตัดสินใจทาน KO อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3แคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ แม่รู้เลย3แคปซูล 3แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา KO ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
อาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หาย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
เลย ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ KO จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์
เต็ม 10
KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับ
คุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ53 ปีจ้ะ
53 ปีก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะคุณพี่มีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดหัว หน้ามืดตาลายอย่างเงี้ย
อือหือ
ไปฉีดยาที่ไหนก็ไม่หายบางทีพอเห็นตัวนี้แหละผมมากินมาทานแล้วก็
อืม
เข้าแผงที่สองมันดีจ้ะแผงสอง
ค่ะ อืม
ยังก็หายเลยมันก็ดีขึ้นมาตลอดเลย
อืม
ผมก็สั่งมากินเรื่อยจ้ะ แล้วก็ยังไงล่ะ
เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาประมาณ6 เดือนจ้ะ
6 เดือนเดี๋ยวเล่าตอนช่วงที่มันเป็นค่ะมันมีความทรมานยังไงบ้างคะ
6 เดือน มัน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปขายไอ้ลอตเตอรี่น่ะไปแป๊บเดียวแดดมันร้อนก็ปวดหัวตาลายน่ะไปไม่ได้ล่ะต้องกลับมานอนน่ะ
มีอาการเวียนหัวตาลาย
เวียนหัวตาลาย
ต้องบอกว่าคุณพี่นะคะเขามีอาชีพเป็นขายลอตเตอรี่นะคะตอนนี้เราก็เนี่ยเป็นแผงของคุณพี่เลยนะคะขายมากี่ปีแล้วคะ
มึน หลายลอตเตอรี่จ้ะ จ้า ขายมาจะเข้า2 ปีเลยจ้ะ
ขายจะเข้า2 ปีนะคะแล้วว่าช่วงที่เป็นเนี่ยไม่สามารถไปขายลอตเตอรี่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไปแป๊บเดียวมันก็กลับ
อืม
เพราะว่าเราไปต่อไม่ได้
อือฮึ
มันปวดหัว
ค่ะ
ปวดหัวแล้วมึน ต้องกลับมาที่บ้านมานอนอ่ะนอนพักอ่ะ
ก็คือใช้ชีวิตไม่ได้ใช่ไหมไม่สามารถขับรถได้เพราะว่ามึนหัวเวียนหัวต้องกลับมานอน
ครับใช่ จ้า ครับวูบครับ
ไม่หัวฟาดพื้นไหม
ฟาดที่ครับ
โอ้ เห็นไหมคะว่า
เป็นครั้งหนึ่งครับ
มันอันตรายมากๆเลยเนาะอาการวูบเวียนหัวเราไม่ทราบเลยว่าเราจะวูบวันไหนใช่ไหมคะพี่อยู่ๆก็คือมันไปเลย
ครับ ครับ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้กินยากิน
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหลังจากที่เจอ KO เนาะ
KO ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับ
นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่นะคะยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัว KO ช่วยอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนได้นะคะตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติกล้ายืนยัน
ครับ ครับผม 100% ครับ
100% นะคะโอเคค่ะ
<laughs> ครับผม
สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่มีอาการดังกล่าวนะคะนี่ก็เป็นอีกเสียงยืนยันจริงๆเรามีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะหากใครที่ชมอยู่นะคะก็ตัดสินใจได้เลยลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผมไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังนะคะแล้วนะคะ KO ดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ผมว่าดีครับ
ก่อนทานนะคะเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะมันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่ค่ะมันจะปวดแบบรำคาญนะคะ
ค่ะ อือฮึ
มีอาการวูบด้วยค่ะจะวูบ
วูบเคยวูบแล้วคุณนัทคิดว่าสินค้าตัวนี้แพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
คุ้มมากๆเรายอมจ่ายค่ะถ้าเราสุขภาพดีค่ะเราหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
คุ้มมากนะ ถ้ามีคะแนนนะคะให้ KO สัก10คะแนนคุณนัทให้เท่าไหร่ดีคะ
เต็ม10เลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะเรียกได้ว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็ประทับใจ
ค่ะ จ้ะประทับใจมาก
มากๆกับสินค้าตัวนี้
จ้ะ
นะคะ
ถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นอนติดเตียงเป็นภาระให้ลูกหลาน
อือฮึค่ะ อือฮึ อ๋อการยืนยันด้วยใช่ไหมว่าฉันจริงเห็นผลจริงใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูอ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อแกะเลยนะคะข้างในเป็นลักษณะแบบไหนคะ
นะคะอันตรายมากๆ
คือแต่ข้างในเป็นแคปซูลสีแดงนะ
สีแดงนะคะ
เป็นแคปซูลสีแดง
ค่ะ
ในกล่องนอกจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
ภายในจะเป็นลักษณะนี้
หนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะ
หนึ่งกล่องมีอยู่10แคปซูล
หนึ่งกล่องหนึ่งแผงมี10แคปซูลหนึ่งกล่องมี 30 ค่ะโอเคเดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูเนาะ
ก็ หนึ่งแผงมี10 ใช่ ก็เลย ก็คือฉันธรรมดาก็คือเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ค่ะ หลวงพ่อฉันให้ดูแล้วนะคะฉันง่ายมากๆเลยแล้วก็เห็นผลไวนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะบอกเลยว่าทานก่อนก็ได้สุขภาพก่อนใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่
คุณป้านะคะยังจะเป็นการยืนยันว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวคุณป้าจะทานให้ดูอ่ะแกะให้ดูเลยค่ะคุณป้า นี่นะคะเป็นกล่องที่คุณป้าทานจริงนะคะ ปกติทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะหนึ่งแผงรู้เรื่องนะคะอาการเบาตัวอาการปวดหัวหายไปเลยอ่ะเนี่ยเป็นลักษณะเม็ดแบบไหนคะเดี๋ยวชูให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงค่ะ
เม็ดสีแดงค่ะ
โชว์ให้ท่านผู้ชมดูค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ
กินง่าย ไม่มีปัญหาอะไร
คุณป้าจะทานให้ดูแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นการยืนยันนะคะจากผู้ใช้จริงนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะใครมีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็น KO นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานได้เลยค่ะ
เป็นสีแดง
นี่นะคะวัย 78 ปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทาน KO ไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกวัน
ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
อาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ มั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วนะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะ ในเลือดสูงนะคะ มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มา confirm นะคะ มายืนยันว่าสินค้า KO ดีจริงๆ ตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะ คือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่แสงเพชรแกะเลยค่ะพี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
แกะมาแล้วค่ะ
ใน 1กล่องจะมีกี่เม็ดคะ
30 เม็ดค่ะ
30 เม็ด1กล่องผลิตภัณฑ์ KO 1กล่องมี 30 เม็ดนะคะ ก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ มี ถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะ นี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะ จะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ ทานง่ายนี่นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ นี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะ วันละ1เม็ดเท่านั้นเองนะคะ อาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เข้าสู่เพจศูนย์จำหน่าย KO คุณปุ๊กนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ น้องใหม่มาแรงตัวนี้เลยนะคะ KO ตัวนี้นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องนะคะ แก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันเดินโคลงเคลงมึนงง ตึงคอบ่าไหล่นะคะ ตอนนี้นะคะที่บุ๊กได้ออกสื่อไปนะคะเรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆ ดีแค่ไหนมาดูกับออเดอร์กันเลยนะคะ นี่คือสินค้าที่เราจะแพ็คเตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีลูกค้าเก่าที่สั่งซ้ำต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้ดีมากๆนะคะ ดีมากจนกระทั่งลูกค้าเก่าเนี่ยเรียกได้ว่า 100% เลยนะคะ ในการสั่งซ้ำนะคะ แล้วก็เวลาที่สั่งกลับมาสั่งเนี่ยก็จะสั่งแบบเซตใหญ่ๆกันเลยนะคะเนี่ยนะคะที่เป็นของใหญ่ๆก็เป็นเซตใหญ่นะคะ ก็ตัว KO ตัวนี้เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ปลอดภัย 100% มีโรคประจำตัวทานได้นะคะ เป็นสารสกัดแบบแคปซูลทานง่ายนะคะ KO นะคะ การทำงานของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยนะคะ ก็คือทำงานเนี่ยจะไปช่วยสลายไขมันที่เกาะติดบริเวณผนังหลอดเลือดนะคะ ช่วยขยายหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มนะคะทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยดีแล้วก็ไหลเวียนได้ดีนะคะ ฉะนั้นนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ก็อย่าชะล่าใจ เพราะว่า อาการดังกล่าวเนี่ยนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ ให้ไขมันไปเกาะติดบริเวณผนังหลอดเลือดมากๆเนี่ย มันจะทำให้หลอดเลือดเราจะแคบลงแคบลงนะคะ เมื่อหลอดเลือดแคบลงเลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงได้นะคะ ก็ทำให้เกิดอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเกิดขึ้นนะคะ อันตรายมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ เส้นเลือดจะค่อยๆตีบลงตีบลงนะคะ เมื่อตีบลงนะคะ เส้นเลือดสมองแตกตีบตันนะคะ เราไปถึงวันนั้นแน่นอนนะคะ อย่าปล่อยให้ถึงวันนั้นเนาะ เรามีตัวช่วยที่ดีมากๆเลย KO นะคะ แล้วก็กระแสตอบรับ หลายคนที่ติดตามช่องบุ๊กอยู่ก็จะเห็นว่าบุ๊กนะคะออกสื่อลูกค้าตัวจริงเสียงจริงทั้งนั้นเลย แล้วนะคะ คลิปถัดไปที่เราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้าก็เป็นคลิปพระอีกแล้วนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาท่านก็ฉันเราเห็นผลชัดเจนมากนะคะ อยากบอกบุญบอกต่ออะใครที่เป็นอยู่นะคะ บอกได้เลยว่าให้สั่งได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กินก่อนก็หายปวดก่อน กินก่อนก็ได้สุขภาพก่อนแค่นั้นเองไม่ต้องลังเลแล้ว